แผงแม่เหล็กแรงสูงสำหรับติดป้ายชื่อและเครื่องหมายนะครับลูกค้าสงสัยนะครับว่าแผงพลาสติกนี้ทำยังไงนะครับ ซื้อได้ที่ไหนนะครับนี่นะครับ ทางบริษัทนะครับขึ้นรูปด้วย 3D printer นะครับก็คือบริษัทเขียนแบบออกแบบเองนะครับแล้วก็ขึ้นรูปด้วย 3D printer ก็คือหลักการจะใช้เป็นเส้นพลาสติกนะครับแล้วก็เอามาหลอม แล้วก็ฉีดลงทีละชั้นนะครับทีละชั้นทีละชั้น ด้านในของแผงแม่เหล็กก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเครื่องกำลังปิดผิวด้านบนนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือเพิ่งเริ่มต้น ก็คือจะพิมพ์ทีละชั้นขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่ครับสำหรับแผงแม่เหล็ก ทางบริษัทนะครับ ออกแบบลบขอบมนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ ก็ จะสังเกตนะครับที่ผิวจะเป็นเส้นๆนะครับ ก็คือการที่ 3D printer จะ ฉีดเส้นทีละเส้นทีละเส้นนะครับ จนขึ้นเป็นรูปร่างนะครับ ผิวอาจจะไม่เรียบหรือว่าอาจจะไม่สวยงามนะครับ แต่ว่าจุดนี้ก็อยู่ในเสื้อนะครับก็คือไม่ได้โชว์ผิวนะครับ ครับขอบคุณครับ